สวัสดีครับเราให้ดูพลอย มรกตจันทร์นะครับพลอย จันทร์เก่าที่มีสองสีนะครับสีน้ำอันนี้สีน้ำเงินอยู่ตรงกลางนะครับ พลอย ที่เราเก็บเอาไว้นะครับพลอยสองสีสามสีนะครับอยู่ในเม็ดเดียวกัน ให้ดูจากธรรมชาติเลยอันนี้เราไม่ได้เปิดไฟนะครับแสงฝนครึ้มๆนะครับให้ดู กล้องเว็บแคมนะครับ ความจริงถ่ายพลอย หรือถ่ายภาพต่างๆเนี่ยเราใช้แสงธรรมชาติปรับมันก็จะสวยดีกว่าไปใช้ ไฟช่วย นะครับ เหมือนดาราเหมือนนักแสดงครับใช้ไฟจ้าเลยครับแต่ดูตัวจริงแล้ว ไม่เหมือนกับในละครเพราะว่าในละครสวยก็แต่งแต้มสีสันแต่งหน้าแต่งไฟแต่งแสงนะครับ พอออกมาจากนอกจอรางวัลดูก็ คือข้าวนอกนาหรือคนชาวบ้านธรรมดานี่เองมองไม่ จำไม่ได้นะครับ พลอยก็เหมือนกันนะถ้าเราเพชรพลอยเครื่องประดับ ถ้าสวยต้องสวยแบบมองแบบธรรมชาติถ้าคุณ มองธรรมชาติคุณก็คุณไม่ใช่ไป เอาไฟช่วยแล้วพอ พอเจอกับแสงธรรมชาติแล้วกับ คนละเรื่องอันนี้ก็ ทำให้คน ที่ได้รับพลอยไปเสียความรู้สึกนะครับ เหมือนกราฟ เหมือนภาพกราฟิกเหมือนภาพวาดนะครับที่ถ่ายถ่ายกัน นี่เราให้ดูเป็น ธรรมชาติใกล้เคียงมากคือเราพยายามจะทำไงให้ให้เหมือนของจริงที่เราเห็นด้วยตาตอนนี้แต่ท่านผู้ท่านเห็น ทางบ้าน ใกล้เคียงกับ ของจริงนะครับ วันนี้เราก็เลยใช้แสงเน้นเน้นแสงธรรมชาติแล้วไฟก็ไม่จ้า ครับห้องแลบห้องถ่ายของเราก็ไม่ไม่มีไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องไปใช้ห้องแลบ ใช้ห้องธรรมดานี่แหละครับใช้ใช้สว่างสว่าง จะเห็นสวยครับเห็นนี่อันนี้ใกล้เคียงของจริงมากเลยนะครับ เราให้ดูแสงขนาดแสงธรรมดานะครับแสง แสงในกล้องเขาก็มีอยู่แล้วเขาปรับกล้องเขาจะปรับตาม นะครับ อันนี้ก็เป็นพลอย สวยนะครับ มีจุดอยู่ตรงกลาง ธรรมชาติของพลอยนะครับเราไม่ได้ไปปรุงแต่งอะไรมากมายนะครับ พลอยธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้ สนใจก็โทรศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งร้านเจเจมจันทร์หรือร้าน หรือร้านเจนาเชอจังหวัดจันทบุรีนะครับ ท่านต้องการพลอยแท้ คาใดนึกถึงร้านเจเจมจันทร์ โทรศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งครับราคาคุยกันได้นะครับ